ปี 2567 ใครอยากมีเงินเต็มกระเป๋าต้องพกสิ่งนี้ค่ะ ธนบัตรขวัญถุงปี 2567 สำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 8 วัน ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ให้พกแบงค์100 เลขลงท้ายด้วย 15 หรือ 51 เริ่มพกในวันศุกร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้พกแบงค์50 เลขลงท้ายด้วย 68 หรือ 86 เริ่มพกในวันพุธค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารให้พกแบงค์100 เลขลงท้ายด้วย 36 หรือ 63 ให้เริ่มพกในวันพฤหัสบดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันให้พกแบงค์20 เลขลงท้ายด้วย 49 หรือ 94 เริ่มพกในวันอังคารค่ะ ผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนให้พกแบงค์500 เลขลงท้ายด้วย 46 หรือ 64 เริ่มพกในวันเสาร์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีให้พกแบงค์50 เลขลงท้ายด้วย 89 หรือ 98 เริ่มพกในวันอาทิตย์ค่ะ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ให้พกแบงค์100 เลขลงท้ายด้วย 56 หรือ 65 เริ่มพกในวันจันทร์ค่ะ และผู้ที่เกิดในวันเสาร์ให้พกแบงค์20 เลขลงท้ายด้วย 29 หรือ 92 เริ่มพกในวันพุธค่ะ สามารถที่จะเริ่มพกได้เลย